ภาพขาวดำไม่ครบโทน การแสดงรายละเอียดต่างๆในภาพที่ครบถ้วนนั้นจะมีความสว่างตั้งแต่มืดที่สุดไปจนถึงสว่างที่สุด แสดงอยู่ในภาพเดียวกัน ภาพที่มีความสว่างไม่ครบโทนนั้น หมายถึงภาพที่มีข้อมูลบางส่วนของความสว่างหลุดหายออกไป ผู้ที่รับชมภาพอาจจะรู้สึกผิดไปจากความคาดหวังอยู่บ้าง แต่นั่นก็ทำให้ภาพมีลักษณะที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามบ่อยครั้งที่ภาพไม่ครบโทน ดูราบเรียบและขาดแรงดึงดูดที่ดี เราจึงต้องศึกษาและเรียนรู้วิธีการปรับแต่งบางอย่าง ภาพขาวดำในขณะนี้เป็นภาพที่แสดงรายละเอียดของข้อมูลได้กว้างและครบถ้วนตั้งแต่ส่วนที่มืดที่สุด ไปยังส่วนที่สว่างที่สุด เราจะเริ่มทำให้มันไม่ครบช่วงโดยการใช้ tone curve ตัดข้อมูลสีเงาบางส่วนออกไป พบว่าภาพดูจืดจางลง จนรายละเอียดไม่ค่อยชัดเจนมากนัก การปรับให้ภาพดูดีขึ้นนั้นก็มีหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเปรียบต่างแบบ dynamic ด้วยเส้น curve หรือสเกลความเปรียบต่างทั้งในรูปแบบติดเงื่อนไข อย่าง Scale Clarity Scale Texture หรือ Dehaze ที่มีในปลั๊กอิน Adobe Camera Raw ใน Photoshop CC ควรมีการชดเชยในสิ่งที่สูญเสียไปจากวิธีการดังกล่าวนี้ ด้วยเครื่องมือเพิ่มเติมทุกครั้ง เพื่อให้ภาพมีความน่าสนใจกลับมาเหมือนเดิม หรือมากยิ่งขึ้นนั่นเอง